สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ Khounkump พี่รามจากเกมอารยาคลิปนี้จะขอคุยถึงหนังของหว่องกาไวอีกแล้ว คลิปที่สี่แล้วครับ ก็ยังคงเหลืออีกหนึ่งคลิปจุงกิงเอ็กซ์เพรสซึ่งเป็นหนังที่เริ่มต้น เป็นหนังเรื่องแรกที่หว่องกาไวสร้างขึ้นมาใน ห้า เรื่องของเทศกาลหว่องกาไวครั้งนี้นะครับ ประเทศไทยเราไม่เรียงลำดับ เราสลับไปสลับมาตามความนิยมนะครับ เริ่มที่คลิปแรกมีคนดูพี่โอเยอะมาก In the Mood for Love ดูไปพันวิว คลิปที่สอง Happy Together คนดูมากถึง หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย วิว คลิปที่สาม Fallen Angel ตกฮวบชื่อ Fallen เหมือนชื่อเรื่องเลย มีคนดูอยู่ หกสิบ วิวครับ จาก หนึ่งพันสามร้อย เหลือ หกสิบ มันทำให้คลิปนี้ สองศูนย์สี่หก พี่โอรู้สึกเฉย รู้สึกเหนื่อย เออ จะมีใครดูไหมนะ เพราะว่าคนที่ดูหนังเยอะๆของหว่องกาไวเรื่องสองเรื่องแรกที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั้นผ่านไปแล้ว แต่ Fallen Angel นั้นจริงๆแล้ว ได้คะแนนและความนิยมในประเทศไทยต่ำกว่าเรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ก็กลับมาขยายโรงฉายแทบจะทุกพื้นที่ แต่ว่ารอบไม่เต็มนะครับ ก็ มากกว่า Fallen Angel แต่คลิปนี้อย่างน้อยก็น่าจะมีคนดูมากกว่า เพราะว่ามีพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำอะไร สองศูนย์สี่หก หรือพี่เบิร์ดธงชัยพูดในเรื่องว่าไปด้วยกันนะ สองศูนย์สี่หก นะครับ พี่เบิร์ดธงชัยก็มาแค่นี้แหละ มา เราเองตอนสมัยก่อนเมื่อปี สิบหก ปีที่แล้วเนี่ย เราได้เห็นโปสเตอร์ เหลียงเฉาเว่ย จางซื่อยี่ กงลี่ เฟยหว่อง จางเจิ้น แม็กกี้ซุง มิยุระทัคุระ อะไร ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นพี่โอจำไม่ได้แล้ว ก็เรื่องนี้เขาไม่ได้ใช้ คาเนชิ ทาเคชิโร่นะครับ เปลี่ยนคนญี่ปุ่น เนื้อเรื่องอยู่แค่เหลียงเฉาเว่ยเป็นผู้ชายเจ้าชู้ประตูดิน เป็นพ่อพวงมาลัย รักกับผู้หญิงไปเรื่อยๆ และนิทานเรื่องนี้หนังเรื่องนี้สอนให้รู้อย่างชัดเจนว่าการเป็นคนเจ้าชู้เป็นเป็นบทเรียนของคนเจ้าชู้ เป็นบทเรียนของคนที่ไม่มีใจให้ใคร มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามประสาคนเจ้าชู้คนบ้ากาม แต่ เหมือนธรรมชาติลงโทษ ฟ้ากลั่นแกล้ง ในที่สุดเขาก็หลงรักคนที่เขาไม่มีอะไรด้วย แล้วเขาก็เสียคนรักนั้นไป เราก็เติบโตจากเด็กมาเป็นวัยรุ่นแล้ว แล้วเราก็มีวุฒิภาวะ จะมีวุฒิภาวะจะเรียกว่าทางเพศก็ได้นะครับ เราอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ เรารู้สึกกับ เรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจมากว่าผู้ชายจะเข้าใจผู้ชายว่าคนอย่างเหลียงเฉาเหวยที่เจ้าชู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นยังไง แล้วตอนนั้นพี่โอนอกจากจะทำหนังสือก็อยู่ในวงการบันเทิงอยู่ในวงการสื่อมวลชนอยู่ในวงการผับบาร์คาราโอเกะ เข้าใจความรู้สึกเลยว่า เราไม่ต้องการผูกมัด เราต้องการที่จะมีความสุขไปเรื่อยๆ เรารักคนได้หลายคน แล้วก็เมื่อคิดว่าจะมีการผูกมัดขึ้นมาจริงๆ เราก็ต้องถอยออกมาเหมือนอย่างที่เขาปฏิเสธผู้หญิงที่มีความรักให้เขาจริงแล้ว พี่โอก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มาถึงโดนใจมากในสมัยนั้น เป็นหนังที่ดูแล้วมันก็ประทับใจได้อารมณ์มากอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาไปเทียบกับ In the Mood for Love เอาไปเทียบกับ Happy Together สองเรื่องนั้น พี่โอว่ามีทิศมีทางที่ชัดเจนแล้วก็อยู่ในเวลาที่พอเหมาะพอสมมากกว่า และนอกจากจะสลับเวลาของตามไทม์ไลน์ของเรื่องในชีวิตจริงแล้วก็ยังมีเวลาในจินตนาการอีก คือเหลียงเฉาเว่ยเป็นคนที่เขียนนวนิยาย ใน In the Mood for Love เขาเป็นคนเขียนนวนิยายมีเพื่อนคนเดียวกันด้วย แล้วก็หลงรักผู้หญิงคนเดียวกันด้วย หนังเรื่องนี้ยังต่อยอดจาก In the Mood for Love อีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นความลับของคนที่ต้องมาพูดในรูอะไรเรื่องนี้ เรื่องนี้พูดหลายครั้งมากกว่าเรื่องที่แล้วอีก แล้วยังมีนอกจากจะพูดในเรื่องจริง แล้วก็ยังเอาไปใส่ในนวนิยายว่ามีหุ่นยนต์ต้องการความลับของต้องการให้ผู้ชายระบายความลับออกมา ก็เอามาพูดใส่รูฉันสิ อะไรประมาณนี้ ฉันจะเป็นรูให้เธอเอง หนังค่อนข้าง สิบแปด บวกนะครับ นอกจากเรื่องเซ็กส์ เรื่องเรามีบางฉากที่เห็นหมดด้วยนะ แต่เรื่องการช่วยตัวเองของผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ลึกล้ำมหัศจรรย์เท่ากับเรื่อง Fallen Angel ซึ่งพี่โอไม่ได้พูด พี่โอมองข้ามฉากนั้น ฉากนั้นปิดตาอย่างนี้เลย ฉากนี้ก็จะมีแค่แบบว่าคนเปลือยทับกันแค่นั้นนะครับ นอกนั้นแต่ว่าแวบเดียวเอง แล้วนอกนั้นก็จะมีภายนอกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งก็จะเป็นบทหลักของเหลียงเฉาเว่ยกับผู้หญิงทั้งหลายในเรื่อง ก็ไม่หลายหรอกแค่ สองสาม คนเอง นอกนั้นก็เป็นบทตัวประกอบอย่างกงลี่เนี่ยพี่โอชอบมาก มาแสดงแค่ตอนต้นกับตอนท้ายแค่นั้นเอง เรื่องนี้ลงทุนไปสูงถึง สิบสอง ล้าน เพราะว่าดาราเยอะมาก แล้วก็ถ่ายทำนานฟุตเทจเยอะสุดๆ แล้วก็ตัดออกมาเหลือเพียงแค่ สอง ชั่วโมง สิบ นาที ซึ่งความยาวขนาดนี้ถือว่ายาวกว่าหนังทั่วไปของหว่องกาไว ใครที่ดื่มน้ำก่อนเข้าโรงหรือดื่มในโรงนะครับ ต้องระวังตัวเพราะพี่โอดูหนังเรื่องนี้อย่างทรมานมาก ทรมานที่สุดของหว่องกาไวคือปวดฉี่เหลือเกินกระเพาะปัสสาวะเราเล็ก <laughs> เรา เราต้องทนดูจนจบ แล้วหนังก็จริงๆแล้วเรื่องมัน แค่นิดเดียวอะแค่เรื่องของผู้ชายคนนี้ มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายคนในหลายประเทศ แล้วก็มาเจอความสัมพันธ์ที่ดีงาม แล้วสุดท้ายก็รักษาไว้ไม่ได้ คือไม่สามารถฉกชิงแย่งจากคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงได้ แต่เขาก็ได้ทำความดีแล้วล่ะ สุดท้ายก็จบลงอย่างเดียวดายนะครับ เหมือนกับผู้หญิงคนที่เขาทิ้งมาก่อนหน้า แต่เขาก็กลับมาเจอกับ ผู้หญิงคนเดิมนะ ซึ่งมันก็จะตรงกับชีวิตจริงของใครหลายคนที่เขาให้คะแนนเรื่องนี้สูงๆ บางคนให้สูงถึง แปด ถึง เก้า ถึง สิบ ใน ไอ เอ็ม ดี บี นะครับ ประชาชนก็ให้ เจ็ดจุดสี่ กว่าๆ นักวิจารณ์ให้ แปดสิบ เจ็ดสิบแปด เต็มร้อยโดยเฉลี่ยมั้ง แต่สำหรับพี่โอเนี่ย ต้องขอเท้าความว่า ถ้าเราดูหนังเรียงตามลำดับลำดับแล้ว เมื่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วพี่โอดูหนังเรื่อง Happy Together ตอนนั้นพี่โอดูด้วยวัยเด็ก พี่โอไม่ชอบหนังที่นำเสนอเรื่องราวทางเพศโจ๋งครึ่มขนาดนี้ ตอนนั้นเราเด็กไง เราอยู่ในกรอบมาตลอด เราได้รับการอบรมสั่งสอนว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องไม่ดี ไม่เหมาะกับเยาวชน แล้วเราก็ตอนนั้นหนังก็ไม่ได้ติดเรท ไม่ได้ห้ามเด็กดูนะครับ ที่จริงควรจะห้าม เราไม่ชอบ แต่พอมาดู Happy Together ในเทศกาลหว่องกาไวครั้งนี้เราชอบ สลับกันนะครับ แต่เราไปดู สองศูนย์สี่หก ครั้งนั้นเราเป็นวัยรุ่นแล้ว เพราะว่าทิ้งช่วงกัน ถึง เอ่อ สองศูนย์สี่หก นี่ปี พี่เบิร์ดธงชัยเรียก สองศูนย์สี่หก นะครับ ถึงปี สองพันสี่ ห่างจาก Happy Together เจ็ด ปี พี่โอโตจากเด็กมาเป็นวัยรุ่น เราก็ชอบหนังเรื่องนี้มากเลย เพราะว่ามันกระตุ้นอารมณ์เรามาก ชอบมาก แต่พอมาดูในเทศกาลหว่องกาไวครั้งนี้ เรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มัน เกินไปหรือเปล่า ทำไมมันหมกมุ่นอยู่กับกิเลส ตัณหา ราคะ ความสัมพันธ์ทางเพศ เยอะเหลือเกิน และยาวมากด้วย ไม่จำเป็นจะต้องยาวขนาด สองชั่วโมง สิบ นาทีขนาดนี้ก็ได้ นอกจากเรื่องจริงแล้วยังมีจินตนาการที่พระเอกเป็นนักเขียนเขียนถึง หุ่นยนต์รักกับคนในขบวนรถไฟไป สองศูนย์สี่หก อีก ซึ่งเรื่องที่พระเอกเขียนบอกว่าในเรื่องเขาว่าฮิตกันมาก แต่พี่โอดูแล้วก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับว่าหนังแบบนี้คือนิยายของเขาน่ะมันจะฮิตได้ยังไง คนดูชอบได้ยังไง มีอะไรหลายๆอย่างที่พี่โอเห็นว่าเรื่องนี้มัน ขาด ทั้งๆที่เขาถ่ายฟุตเทจเยอะ พี่เบิร์ดธงชัยไปถ่ายแล้วรับค่าตัวมาแล้ว เขาก็เลยตัดชื่อ เขาก็เลยไม่ตัดชื่อพี่เบิร์ดออกนะครับ แล้วพี่เบิร์ด ถ้าเราเป็นพี่เบิร์ดเราก็คงอยากให้ตัดออกนะ เพราะในหนังโผล่ออกมาแค่นิดเดียวเอง โปสเตอร์ภาษาไทยยังกล้าขึ้นชื่อพี่เบิร์ด แต่ว่าของนอกเขาก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ ขึ้นเฉพาะดาราหลักๆ ก็แปลกใจว่า เอาพี่เบิร์ดไปทำอะไร พี่เบิร์ดบอกว่าไปเป็น เอ่อ นักฆ่าคนหนึ่ง แต่บทถูกตัดออกหมด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านอกจากบทของพี่เบิร์ดที่ถูกตัดออก มีบทคนอื่นถูกตัดออกอีกหรือเปล่า ถ้าเอา footage มารวมกันหนังน่าจะยาวได้ถึงสามชั่วโมง แต่ตัดออกไปก็ดีแล้ว เพราะสองชั่วโมงนี้ ก็ยาวแล้ว และยังมีส่วนที่ควรจะถูกตัดออกได้อีกเยอะ ยาวไปนะครับ แล้วก็คือเขาอาจจะเหลิง อาจจะเคยมือ อาจจะได้รับคำชื่นชมมามากว่า Happy Together ดีขนาดนี้ In the Mood for Love ดีขนาดนี้ เพราะฉะนั้น สองศูนย์สี่หก มีอะไรก็เลยแบบปล่อยของใส่ลงไปให้หมด แล้วพอใส่หมดแล้วมันก็เต็มไปหมดรกรุงรังเหลือเกิน เรื่องนี้จัดอยู่ในหมวดดราม่าโรแมนต์ซึ่งเป็นหลักของหว่องกาไวอยู่แล้ว แต่ไม่ comedy แบบ Fallen Angel เป็นไซไฟ มันจะไซไฟได้ยังไงในเมื่อไซไฟของเขาเป็นเพียงจินตนาการใน ใน ในนิยายของเขาเท่านั้นเอง เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นไซไฟยังจะไซไฟกว่าเลยนะครับ Ghost of War เนี่ย สรุปแล้วพี่โอก็ชอบหนังเรื่องนี้ ณเวลาที่ดูในขณะนี้น้อยกว่าสี่เรื่องที่ดูในขณะนี้นะครับ แต่ว่าณเวลาตอนที่เป็นวัยรุ่นตอนนั้นชอบมาก ตอนนี้ ด้วยความรู้สึกณเวลานี้ก็ขอลดคะแนนเรื่องนี้เหลือเพียง เจ็ด เต็มสิบ เมื่อได้เทียบกับสามเรื่องที่ผ่านมาแล้ว ยังขาดอีกหนึ่งคลิปนะครับ จุงกิงเอ็กซ์เพรส เดี๋ยวค่อยมาว่าบทสรุปนอกจากจะคุยถึง จุงกิงทั้งเรื่องแล้วก็จะพูดถึงเทียบกับที่ได้ดูมาแล้วทั้งหมด แล้วน่าจะเรียงลำดับ ท่านที่ชมหนังของหว่องกาไวอยากติดตามอยากรู้ผลงานพี่โออยากจะให้ เรียงลำดับตามเวลาของภาพยนตร์ที่ออกมานะครับ ก็คือจุงกิงเอ็กซ์เพรสก่อน แล้วก็มา Fallen Angel แล้ว ถึงจะเป็น Happy Together In the Mood for Love แล้วก็ค่อยตบที่ สองศูนย์สี่หก ส่วน The Grandmaster นั้นอย่าไปดูเลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเขารับจ้างทำหนัง ตลาด ซึ่ง ลักษณะการทำหนังของหว่องกาไวมันไม่ตลาดอยู่แล้ว พอขึ้นชื่อว่าปรมาจารย์ยิปมันใครๆ คนที่ไม่เคยตามหนังของหว่องกาไวก็มาดูกัน แล้วก็มาบอกว่าอะไรเนี่ย เรื่องนี้ไม่เห็นสนุกเลย มันเป็นหนังปลอมของเลียนแบบยิปมันนี่นา ดังนั้น Grandmaster ยิปมันก็น่าจะไม่ได้อยู่ในเทศกาลนี้ ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว ไม่งั้นเป็นหนังที่ทำลายชื่อเสียงของหว่องกาไวมากๆนะพี่โอว่า มีลักษณะแปลกประหลาดของหว่องกาไวอีกแล้วในหนังเรื่องนี้ คือ ตัวละครมี คนไทยพี่เบิร์ดก็พูดภาษาไทย เหลียงเฉาเว่ยก็พูดกวางตุ้ง กงลี่จางซื่อยี่ก็พูดแมนดาริน เอ่อ คนญี่ปุ่นก็พูดญี่ปุ่น แต่ ฟังกันรู้เรื่อง เป็นความมหัศจรรย์ของหนังหว่องกาไวครับ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเขาจะมี ความแปลกประหลาดเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือภาพสวยเพลงเพราะแต่เพลงเรื่องนี้ใช้ซ้ำเยอะ พี่โอมี ซี ดี Soundtrack ซึ่งขณะนั้นณเวลานั้นพี่โอเป็นนักเขียน คอลัมน์แนะนำ ผลงานเพลงประกอบภาพยนตร์ในนิตยสาร Film and Stars นะครับแล้วก็น่าจะมี ดี เอ็น เอ Pop Magazine อะไรพวกนี้ด้วยขอบคุณ Warner Music ที่ให้มาณเวลานั้นนะครับเพลงประกอบของหนังเรื่องนี้ก็เพราะเช่นเดียวกับทุกเรื่องของหว่องกาไวออกแนวแจ๊สแนว standard แต่ การใส่เพลงมาในหนังเรื่องนี้ซึ่งเพลงมัน ก็มีเท่าๆกับเรื่องอื่นแต่หนังเรื่องนี้ยาวกว่าเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเพลงในเรื่องนี้ก็จะนำเสนอแบบซ้ำไปซ้ำมาในเรื่องอื่น เพลงธีมหลักของเรื่องก็ซ้ำไปซ้ำมาแต่เราไม่รู้สึกขัดใจอะไรแต่เรื่องนี้พี่โอรู้สึกว่ามันใส่มาบ่อยไปหน่อยเยอะไปหน่อย เดี๋ยวก็แต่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 ของใครนะชิเงรุฮามยามาบาชิอะไรเนี่ยแล้วก็เพลง เพลงคริสต์มาสของ Nat King Cole ซึ่งในหนังเรื่องนี้ก็กล่าวถึงปาร์ตี้ในคริสต์มาสแต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีเยอะเหลือเกินและเพลงนี้ก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจะว่าไปคนที่ไม่ชอบไม่ใส่ใจกับหนังหว่องกาไวและติดใจจากสองเรื่องนั้นมาและคาดหวังกับเรื่องนี้มากอาจจะเห็นว่าเรื่องนี้น่าเบื่อไปเลยก็ได้นะครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันคุยกันข้างล่างนี้ด้วยคอมเมนต์คำสุภาพนะครับและคุยกันในไลฟ์ประมาณเดือนละสองครั้งก็ได้คุยกันใน Messenger ก็ได้เพราะว่าเพื่อนเฟซ ขณะนี้ยังน้อยกว่าผู้ติดตามใน YouTube สองร้อย กว่าคนเลยนะครับมาเป็นเพื่อนคุยกันขำๆได้กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดนะครับ และกดกระดิ่งด้วยถือโค้กป๊อปคอร์นเครื่องดื่มเข้าโรงหนังเป๊ปซี่อะไรพวกนี้ก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยแต่สำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่ามันจะปวดฉี่มากมันยาวมากนะครับแล้ว เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอยาวๆได้และพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร